ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ แฟนเพจที่ติดตามช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับผม พอดีมื้อนี้ว่างเวียกว่างงาน ก็เลยได้มาอัปเดตให้เบิ่งครับ นี่เป็นซุ้มเลี้ยงน้ำไว้ครับ เลี้ยงน้ำไว้ เลี้ยงราก แต่เลี้ยงด้วยน้ำครับ นี่ครับ ซุ้มเลี้ยงรากเลี้ยงด้วยน้ำ ที่มาอัปเดตให้เบิ่งมื้อนี้ก็ในเมื่อสิถ่ายแล้วก็เลยได้มาถ่ายให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งนำกัน เห็นนำกันครับ เพราะว่านี่ครับ ผมเลี้ยงไว้ หมู่แตกก็มี ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ยังบ่ทันเอาออกเอาจริงครับ เลี้ยงไว้ก่อนครับ นี่ครับ บ่ได้ใส่สารพิษ บ่ได้ใส่สารเคมีหยังดอกครับ เลี้ยงธรรมชาติ เลี้ยงน้ำธรรมชาติ แล้วก็ดินก็คือเป็นดินปลูกครับ ดินปลูก นี่ครับ เลี้ยงไว้ ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่ง ก็สิมาอัปเดตมื้อนี้ ก็ได้ไปได้วัตถุดิบมานำครับ ก็เลยจะมาอัปเดตให้เบิ่งครับ ไปได้วัตถุดิบมานำ ผมสิเอาเลี้ยง ผมสิเบิ่งก่อนว่าซุมเลี้ยงดินได้ ผมก็จะเลี้ยงดิน ซุมเลี้ยงน้ำได้ก็เลี้ยง แต่ว่าผมถ่ายซุมนี้ให้เบิ่งก่อนครับ นี่ครับ ว่านคุ้มครับ ว่านคุ้มเลี้ยงไว้นำครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ เลี้ยงไว้นำ นี่ครับ นี่ครับ นี่เลย เลี้ยงน้ำไว้ แต่นี่ว่า มีข้อยืนยันว่าบ่ได้ใส่สารเคมี บ่ได้ใส่หยัง สิยืนยันได้จั่งใด บ่ได้เห็นนำ นี่ครับ <laughs> คือหลักฐานเลยครับ เห็ดครับ เห็ด เห็ดเกิดอยู่บนกะลาเขาเพียบเลยครับ ผมเลี้ยงไว้ อันนี้ผมเลี้ยงรากด้วยดินไว้ครับ เห็ดออกเพียบเลยครับ ตามกะลาเขา บ่งบอกว่าบ่ได้ใส่สารเคมี บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงครับ ก็เลยเป็นแนวนี้ครับ นี่ครับ เห็ดทั้งเบิดเลยครับ <laughs> เต็มโคนมะพร้าวผมเลยครับ เต็มโคนเลย นี่ครับ นี่ อันนี้เลี้ยงรากไว้ด้วยดินครับ ผมเอาขวดต่อกระถางปลูกแล้วเลี้ยงไว้ คันกระถางไอ้รากเลยถึงตู้กระถางเบิดแล้วค่อยสิได้ยกกันละ มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งครับ มาถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ครับ เลี้ยงไว้ครับ หลายเติบอยู่ครับ หลักร้อยพุ้นละครับ 100 200 พุ้นละครับ นี่ หลายเติบครับ เลี้ยงไว้หลายชนิดครับ ดินแน่ เลี้ยงน้ำแน่ หลายๆ อย่างครับ เฮาบ่เฮ็ดตายโตแบบเดียวครับ เฮาเฮ็ดไว้หลายๆ อย่าง เพื่อว่าเป็นแนวทางว่าหนึ่ง อันใดได้ อันใดดี เฮาก็สิยึดแนวทางตัวนั้นเลยแหละครับผม เฮาก็สิยึดแนวทางตัวนั้นเลย ตัวใดได้ เฮาก็สิยึดแนวทางตัวนั้นเลยครับ นี่ครับ นี่ผมก็ยกไว้ระดับหนึ่ง รากใดบ่ถึงผมก็ รากใดบ่ถึงผมก็เอาผ้าพันไว้ครับ รากใดถึงผมก็เปิดก็ปล่อยออกครับผม จังซี่ครับ ก็บ่ได้แต่งกะลาครับ บ่ได้ขูดครับ ยกรากไว้ครับ บ่ได้แต่งกะลา บ่ได้ขูดครับ อันนี้ก็ยกแล้วครับ ยกแล้ว นี่ครับ อันนี้ผมเลี้ยงรากไว้ด้วยน้ำครับ ที่ว่าเป็นเปลือกใหญ่ๆ นี่ รากเกือบถึงตูดก้นขวดแล้วครับ ผมเลี้ยงไว้นี่ ผมสิเอาทั้งเปลือกโชว์เลยครับ ทาแลกลงเคลือบเงาโชว์เลย เลี้ยงไว้หลายครับ หลาย หมู่ดินแน่ หมู่น้ำแน่ ปะปนกันไปครับ เลี้ยงนี่บ่ทันได้ใช้ว่าสิเอาเลยเด้ครับ เลี้ยงไว้ให้รากยาวๆ แล้วเฮาค่อยมาเอาครับ มาเอา มายกมาแต่งครับ นี่ครับ โดยเฉพาะตัวนี้เด็กน้อยเห็นเด็กน้อยชอบแฮงครับ <laughs> ครับผม นี่ต้นหนึ่งครับ ผมยกรากไว้ครับ ที่นี่ใบนี่ เป็นใบแรกๆ ที่ออกมาเริ่มตาย เริ่มจ่อยแล้วเด้ เริ่มเหี่ยว เริ่มช้ำเหี่ยว ก็ต้องกรีดออกครับ กรีดออก เพราะว่าพอเฮากรีดเฮาก็เปิดยอดข้างบนซอยนำครับ เปิดยอดข้างบนซอยนำ ยกไว้หลายอยู่ครับ อันที่ยกไว้ ยกไว้หลายอยู่ แต่ผมก็สิบ่ทันเฮ็ดดอกมื้อนี้ ที่มาถ่ายมื้อนี้คือสิมาให้เบิ่งวัตถุดิบที่ผมได้มาใหม่ครับ เดี๋ยวมาเลี้ยงครับ นี่ครับ ผมเตรียมดินเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยเลยครับ นี่ 10 กว่าหน่วยอยู่ครับ ผมปอกไว้เรียบร้อย ผมบ่ได้ให้เบิ่งดอกตอนปอก นี่ดินครับ ดิน เป็นดินปลูกครับ นี่ครับ เพื่อสิได้บักพร้าวกองส่ำนี่ เปลือกกองบ่แม่นน้อยๆ เด้ครับ <laughs> ความเมื่อยบ่ต้องเว้าฮอดครับ ใจรักสักอย่างครับผม ใจรักสักอย่างทุกอย่างเฮาเฮ็ดได้ครับ นี่ครับ กระถางที่ผมจะเอามาเลี้ยงครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมซื้อมาไว้ อาจจะเลี้ยงเป็นขวดแน่ เป็นกระถางแน่จังซี้นะ เลี้ยงกันไป แล้วอันใดเหมาะสมให้เลี้ยงใส่กระถาง เลี้ยง คันสิเลี้ยงทรงรากหุ้มกะลานี่ แบบจังซี่นี่ แนะนำให้เลี้ยงใส่กระถางครับ ฝังลูก ฝังทั้งลูก แล้วก็มันก็สิลงไปเองมัน โดยที่ว่ารากเขาก็สิหุ้มกะลาไปเองเขาครับ เฮาบ่ต้องไปจัดระเบียบเขาครับ อันใดเลี้ยงน้ำแล้วเอาใส่ขวดได้ ผมก็จะเลี้ยงครับ สิได้ประหยัดวัตถุที่เฮาสินำมาใช้จ่ายนำพร้อมครับ อันนี้ผมเลี้ยงน้ำครับ เลี้ยงน้ำ แต่เลี้ยงใส่ขวดครับนี่ ซุมนี่เลี้ยงใส่ขวด หลายอยู่ครับ หลายอยู่ หลายแฮง พอดีเลยได้ถ่ายได้ว่างแล้วก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนำครับผม ครับ นี่ครับกระถางที่เตรียมไว้ครับ แล้วก็ขวดผมก็เตรียมไว้อยู่ ขวดที่นี่ขวดนี่มันสิมีหลายอย่างครับผม เป็นแก้วจั่งซี้ก็ได้ครับนี่ แก้วจั่งซี้ก็ได้ แก้ววัดเครื่องดื่มเฮานี่ แก้วจั่งซี้ก็ได้ครับนี่ นี่ ถ้าเป็นขวดก็ขวดแบบนี้ก็ได้ครับนี่ นี่ครับ ขวดแบบนี้ก็ได้ เฮามาตัดปากตัดคอออก เฮาก็เลี้ยง แล้วแต่เบิ่ง ไอ้การที่ว่าเฮาสิลงน้ำหรือลงดินนี่ อยู่ที่วัตถุดิบเฮาก่อนครับ ว่ารากหรือยอดหน่อเขานี่แทงไปทางใดครับ นั่นล่ะ เป็นตัวกำหนดทิศทางของเขาเลยแหละครับผม นี่ครับที่เลี้ยงไว้ครับ ที่ออกใบจริงมา พอดีไอ้ เว้าก็บ่แม่นว่าอยากขายดอก พอดีที่มันออกใบจริงไปแล้วนี่ ลูกค้าก็มาเห็นแล้ว เพิ่นเข้ามาในเพจมาเบิ่งมาเห็นแล้ว เพิ่นก็มาเซ้าซี้เอาไปเบิดแล้วล่ะครับ ซุมใบจริงครับ เหลือตั้งแต่ซุมบ่แม่นใบจริงครับ กำลังเลี้ยงไว้อยู่ ก็อีกบ่โดนครับ แต่ก่อนสิได้ใบจริงใช้เวลาอยู่ 6 เดือนครับ หลังจากเลี้ยง แต่ซุมที่ผมเลี้ยงมาแล้วได้ใบจริงแล้วเนี่ย ลูกค้ามาเห็น ลูกค้าบอกว่าอยากได้หลาย มาเซ้าซี้เอาไปเบิดแล้วครับ <laughs> ก็จำเป็นต้องให้เพิ่นไปครับ ก็บอกวิธีเพิ่นไปว่า เอาไปแล้วเฮ็ดจั่งใด กรีดต่อ เฮ็ดจั่งใด มาจั่งใดจั่งซี้นะ ความหมายนะ นี่ครับ มื้อนี้ไปได้วัตถุดิบมา วัตถุดิบที่เพาะไว้ ออกหน่อออกแหนงเบิดแล้วก็สิมาเอาลงดินแหน่ หรือว่าเป็นไปได้ก็ลงน้ำครับ เป็นหลายอย่างครับ อยู่ในป่าอีกบ่น้อยนะครับ วัตถุดิบผมครับ บ่ได้มีแค่นี้เด้ครับ ผมแบบโยนไว้ทั่วครับ โยนไว้แบบหม่องใดดินชื้นผมโยนไปเลยครับ นี่ครับ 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 วัตถุดิบผม นี่ครับ ผมโยนไว้เลย หม่องใดดินชื้นๆ เฮาโยนไว้ครับ นั่นน่ะ กองเต็ม ซุมใดออกหน่อผมก็เอามาครับ ผมตาเตรียมไว้ ตาเตรียมไว้แล้วครับ แต่ก่อนนี่ผมเฮ็ดแบบบ่ทันหน่อหลาย หน่อน้อยๆ โผล่มานิดเดียวผมเอามาเฮ็ด ทีนี้โอกาสเสี่ยงมันสูง ผมก็เลยบ่อยากเฮ็ดอีก เอาที่ชัวร์ๆ ผมก็เลยให้มันแทงหน่อซะก่อน ที่ชัวร์ๆ ให้เขาแทงหน่อซะก่อน ค่อยมาเฮ็ด ค่อยมั่นใจ แล้วก็ค่อยฮู้ทิศทางว่ารากหน่อสิไปทางใดมาทางใดนะครับผม ครับ พอดีว่างเวียกว่างงานก็เลยได้มาถ่ายให้เบิ่งครับผม ครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อน แต่ว่าตอนที่เฮ็ดเลี้ยงอีหลีนั่น เพื่อนๆก็เคยเห็นผมเฮ็ดแล้วล่ะ ก็นี่ล่ะ คันเฮ็ดผมก็สิใส่ได้ แต่มื้อนี้ผมสิบ่ทันขัดเงาครับ บ่ทันขัดเงา บ่ทันขัดเงาครับ สิเอาใส่เลี้ยงดินหรือเลี้ยงน้ำ ก็แล้วแต่วัตถุดิบสิส่งผลไปทางใดครับ นี่ครับ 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 โอเคเนาะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่งแล้วถูกใจพอใจ กำลังติดตามผมอยู่ เห็นแล้วชื่นใจในการทำงานก็ฝากให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ